สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการเดินทางไปยังจุดต่างๆของแผนที่ DLC นะครับ โดยผมจะเรียงลำดับตามเนื้อเรื่องนะครับ มีทั้งจุดหลักแล้วก็จุดย่อยบางจุดที่เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าไปยังไงนะครับ แล้วก็จะพาเพื่อนๆไปเก็บแผนที่ทั้งหมดด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มตั้งแต่ต้นเลยนะครับ จากตอนที่เราเพิ่งเริ่มเข้ามาในแมปพื้นที่ DLC นะครับ เข้ามาถึงเราก็จะเจอกับทุ่งสุสานก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็อันดับแรกเราก็จะไปเก็บแผนที่กันก่อนครับ บริเวณซ้ายมือตรงนี้ใช่ไหมครับ หลายๆคนสงสัยว่ามายังไงนะครับอ่าเราสามารถเริ่มจากกางเขนสามแพร่งได้เลยครับ วิ่งลอดอุโมงค์เข้ามาครับ ตรงนี้ถ้าวิ่งตรงไปจะเป็นหอคอยเบลูรัสนะครับ ให้เพื่อนๆเลี้ยวซ้ายมาครับ หลังจากที่เราเดินทางมาเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ได้ผ่านป้อมปราการเอนซิสมา เราก็จะเข้าสู่พื้นที่อัลตัสเงาครับ เดี๋ยวเราจะไปเก็บแผนที่อัลตัสเงากันก่อนนะครับ มาถึงปราสาทเงากันนะครับ ซึ่งตอนแรกเราจะเข้าถึงได้แค่ครึ่งเดียว แต่จะมีจุดที่จะพาเพื่อนๆมายังแม่น้ำรีคลูสตรงนี้ที่ทอดยาวลงไปด้านล่างได้ครับ มาดูเส้นทางการไปกันนะครับ หลังจากที่เราจบปราสาทเงาเรียบร้อยนะครับกำจัดบอสเมสเมอร์สำเร็จเรียบร้อยแล้วก็ จะเหลือพื้นที่สังฆมณฑลซีกขวาตรงนี้นะครับ อ่าเหลืออีกครึ่งหนึ่งครับซึ่งวิธีการจะมาพื้นที่สังฆมณฑลตรงนี้ได้นะครับเพื่อนๆจำเป็นจะต้องไปเริ่มที่ซากปรักหักพังมอสนะครับ จากซากปรักหักพังมอสเดินทางมาเรื่อยๆจะมาโผล่ที่หมู่บ้านบอนนี่ครับแล้วก็เดินทางตามเส้นทางมาเรื่อยๆได้เลยครับ ขึ้นมาเรื่อยๆครับเราก็จะมาถึงสังฆมณฑลได้ครับ แล้วก็จะแยกไปมหาวิหารมานุสได้ด้วยครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเดินทางไปหมู่บ้านบอนนี่กันนะครับ เมื่อมาถึงหมู่บ้านบอนนี่แล้วตรงบริเวณนี้จะมีท่าทางมันดาเอ๋ยให้เพื่อนๆเก็บให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่า เราจำเป็นต้องใช้ที่ปราสาทเงาเพื่อเปิดทางอีกทีหนึ่งครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อเพื่อนๆเดินทางมาถึงพื้นที่สังฆมณฑลครับ ตอนแรกสังเกตว่าจะมีน้ำท่วมเมืองอยู่ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไประบายน้ำออกกันนะครับซึ่งเราจำเป็นจะต้องไปสับคันโยกตัวหนึ่งก่อนครับ เมื่อสับคันโยกเสร็จเรียบร้อยน้ำก็จะถูกระบายออกแล้วก็เส้นทางต่างๆก็จะเปิดออกครับ หลังจากนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปจุดที่เชื่อมกับปราสาทเงาก่อนนะครับ ถึงจุดพรตรงนี้เราก็จะอยู่ในโซนปราสาทเงาเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้ผมจะพาเพื่อนๆมายังห้องบอสหมูป่าโซนนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดพรหน้าห้องบอสนะครับ ซึ่งตรงนี้จะสามารถเชื่อมไปยังซากโบราณสถานเดโอได้อีกด้วยครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการไปกันนะครับ ให้เพื่อนๆเลี้ยวเข้ามาที่ห้องด้านขวามือตรงนี้จะมีรูปปั้นอยู่ครับ แล้วก็ให้ติดตั้งท่าทางมารดาเอ๋ยที่เราเก็บจากหมู่บ้านบอนนี้ให้เรียบร้อย แล้วก็ใช้หน้ารูปปั้นครับ ทางก็จะเปิดออกครับ ทีนี้จะเหลือห้องบอสหนามอีกจุดหนึ่งครับ ที่เชื่อมกับปราสาทเงาให้มาเริ่มที่สังฆมณฑลได้เลยครับ ทีนี้มาดูโซนฝั่งใต้กันบ้างครับ บริเวณนี้จะเป็นพื้นที่ชายฝั่งทะเลครามนะครับ ซึ่งวิธีไปเพื่อนๆสามารถมาเริ่มที่จุดพรหน้าป้อมปราการได้เลยครับ จากจุดพรให้เพื่อนๆเดินทางมายังบริเวณที่เป็นช่องแคบๆตรงนี้นะครับ จะมีทางไปต่อ นี่นะครับ ตามเส้นทางนี้เลย อันดับต่อไปเราก็จะไปเก็บแผนที่ชายฝั่งทะเลครามกันครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการไปเกาะกลางทะเลกันครับ ต่อไปเราจะไปบริเวณซากโบราณสถานองคุลีตรงนี้กันนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเริ่มที่จุดพรกางเขนชายฝั่งทะเลครามนะครับ เดินทางมาเรื่อยๆครับตามเส้นทางนี้ ต่อไปเราจะไปที่พื้นที่หลุมมังกรกันนะครับ ซึ่งจะอยู่ติดกับซากโบราณสถานองคุลีนะครับ ให้เพื่อนๆมาเริ่มที่จุดพรตอนกลางของเนินสะดมได้เลยครับ เดินทางมาเรื่อยๆเราจะเจอถ้ำหลุมมังกรครับ แล้วก็ทะลุถ้ำออกมาก็จะมาถึงโซนบริเวณนี้ได้ครับ
Pain. Pain.
มาสุดทางนะครับ เราก็จะเจอกับปลายทางหลุมมังกรครับ ถ้าเดินทางต่อมาเรื่อยๆนะครับ ตามทางเราก็จะมาโผล่ตรงนี้ครับ ที่เป็นซากผาหินตรงนี้ ถึงตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปยังหน้าห้องบอสมังกรเบลกันครับ
A warrior true, if ever one there was. A fellow!
เสร็จแล้วกลับมายังปลายทางหลุมมังกร เดี๋ยวเราจะไปที่แท่นกลืนกินมังกรกันนะครับ จากแท่นกินมังกรใหญ่สามารถเดินทางมายังพื้นที่สุสานคาโรได้นะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่บริเวณแถบสีแดงตรงนี้ทั้งหมดนะครับ จะอยู่เหนือจากชายฝั่งทะเลครามที่เป็นพื้นที่สีฟ้าอีกทีหนึ่งครับ ต่อไปจะเป็นพื้นที่ป่าอเวจีตรงนี้นะครับผม ซึ่งเพื่อนๆจำเป็นจะต้องเดินทางมาจากแม่น้ำรีคลูสที่เราออกมาจากปราสาทเงาตอนแรกนะครับ เดินทางมาตามแม่น้ำเรื่อยๆเลยนะครับผมจะมีดันเจียนที่เราต้องผ่านหนึ่งจุด แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปเก็บแผนที่ครับ ไปดูเส้นทางกันได้เลยครับ ต่อไปนะครับจะเป็นโซนบริเวณซากโบราณสถานเราตรงนี้นะครับ ซึ่งต้องเดินทางมาจากปราสาทเงาครับ แต่ก่อนอื่นต้องไปเก็บแผนที่ก่อนนะครับ ซึ่งจะอยู่คนละโซนกัน เพื่อนๆสามารถมาเริ่มได้ที่จุดพรซากปรักหักพังมอสตรงนี้นะครับ เดินมาเรื่อยๆจะมีเป็นช่องแคบๆตรงแม่น้ำตรงนี้นะครับ สามารถทะลุออกมาเก็บแผนที่ได้ครับ เก็บแผนที่เสร็จแล้วก็มาเริ่มที่กำแพงปราสาทฝั่งตะวันตกตรงนี้นะครับ จะมีทางไปซากโบราณสถานเราอยู่ครับ หลังจากที่กำจัดบอสของซากโบราณสถานเราได้นะครับ เพื่อนๆก็จะมาโผล่ตรงจุดที่ต้องเผาต้นไม้เพื่อไปต่อนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆต้องกำจัดเมสเมอร์ให้เรียบร้อยนะครับ เราจะได้ไฟของเมสเมอร์มาเผาต้นไม้ครับกดเข้า cutscene เรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาโผล่ที่อีเนียอิลิมนะครับ ซึ่งเป็นโซนสุดท้ายนะครับของเนื้อเรื่อง DLC ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการเดินทางไปยังจุดต่างๆของ Map DLC ถ้ายังมีจุดไหนอีกที่เพื่อนๆสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปคอมเมนต์ตอบ หรือว่าถ้าอยากให้ทำคลิปแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เช่นกันนะครับ ถ้ามีโอกาสผมก็จะทำให้ครับ ยังไงผมฝากกดติดตามช่องไว้หน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปเกี่ยวกับ Elden Ring อีกเรื่อยๆครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้เพื่อนๆเล่น Elden Ring อย่างมีความสุข สวัสดีครับ